วันพุธที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานวันอังคารน่ะเราไปขายของที่ศาลากลางจังหวัดมา ก็ลงเฉพาะโซนที่เขาทำอาหารสดๆนะนะ วันนี้ก็เลยมาลงโซนที่รวมนะทั้งทำอาหารสดๆ แล้วก็ของขวัญของฝาก เสื้อผ้าเครื่องจักสานของใช้ของเล่นจิปาถะ ซึ่งก็เป็นสินค้าโอท็อปเหมือนกันนะ เป็นโอท็อปของแต่ละอำเภอนี่แหละ ก็จะมีหลากหลายมาก ของกินของใช้เพียบเลยนะ ในทุกๆวันอังคารน่ะ ตั้งแต่ประมาณ เจ็ดแปด โมงเนี่ยเขาก็เอามาตั้งขายกันตรงเนี้ย อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ของกินของใช้มีให้เลือกมากมาย เป็นร้อยร้านค้าเนี่ยก็มาตั้งขายกันอยู่แถวๆเนี้ยแหละ ให้มาหาเลือกซื้อของที่มาจากอำเภอทุกๆอำเภอของจังหวัดอยุธยาเนี่ย อยุธยาเขามี สิบหก อำเภอนะ คงไปตามหาตามอำเภอต่างๆเนี่ยได้ยากมาก มารวมกันอยู่ที่ศาลากลางนี่แหละ ลองเข้ามาค้นมาหาดูนะ มีทั้งของกินของใช้มากมายให้เลือกซื้อเลือกสรร หลายๆร้านค้าเนี่ยทางอำเภอเขาเลือกมาแล้วนะว่าเป็นสินค้าดีมีคุณภาพ คัดสรรของดีๆจากผู้ผลิตโดยตรงนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เขาผลิตเองขายเองทั้งนั้นในเนี้ย ราคาเนี่ยไม่แพงหรอก เพราะว่าเขาทำเอง และที่สำคัญคุณสามารถสั่งเขาได้นะ make to order ได้เลยนะ รายร้านค้าเนี่ยเขาก็ทำตามสั่งได้ แต่ที่สำคัญต้องนัดวันรับนัดราคากันเอาเองนะ ไม่ว่าจะของกินของใช้มีให้เลือกหลากหลาย ก็มาดูที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุกวันอังคารตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ายันบ่ายสองโมงเย็นเลยนะ ตลาดนัดแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ได้ร่วมการพัฒนาสินค้า และก็รวบรวมร้านค้าเด็ดๆดังๆของจังหวัดอยุธยาเนี่ยเอามาเปิดไว้แล้วที่ศาลากลางจังหวัดอยุธยาทุกๆวันอังคาร ก็มาเลือกซื้อหากันได้นะ หรือจะมาพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีประสบการณ์ด้านอาหารด้านเสื้อผ้า ด้านผลผลิตทางโอท็อปเนี่ยได้เลยทุกร้านค้านะ ตลาดนัดวันอังคารเนี่ยเขาเปิดมาจะสองปีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เพิ่งเปิดนะ ก็มีลูกค้าที่ให้การสนับสนุนอยู่เป็นจำนวนมาก และก็มีแคมเปญสำคัญสำคัญอยู่หลากหลายแคมเปญนะ ถือเป็นการสนับสนุนให้กับผู้ค้าผู้ประกอบการ ได้จำหน่ายสินค้าดีๆเลยนะ ละออฟาร์ม